ผู้ใดตายเดี๋ยวนี้
ก็เห็นได้การใช้มากับเห็นดนตรีต้อนรับเนาะ
เอาลิขสิทธิ์ได้ดิ
โอ้ไม่ใช่ว่าติดลิขสิทธิ์ที่เลีย
นนท์เอ้ยนนท์บ่หนาเลยนนท์ นนท์เอ้ย
มามามาอีลองเพลงฟังมา
แม่ห่างมหาเสน่ห์
บ่ สายเดียวสายสิน
แม่
ได้บ่ เอาลองเบิ้ง
ลองเบิ่ง
มากเลยวะ
ชื่อ
ป้า
ทดสอบทดสอบไม่เบียดกันหลายคน
เสียงมันไง
เบียดไม่หลายคน
เออ
ทดสอบ
โลโลโล
ผมลืมแล้วไหม
เสียงคุณขึ้นใหญ่
โลครับอีก
ใจเย็นเนี่ย
มันวางเลยวะ
ชื่อชื่อ
โอ้เย่โอ้เย่
เช็คทดสอบ
ก็ย้อนจังสี่แหละอาจารย์บานก็
ชื่อ
มึงถือเลขแล้วมึงเนาะเลี้ยงเลยเด้อ
อุ้ยพ่อ
ชื่อ
ว่าแต่ถึกเจ้าว่าแต่ถึก เงียบเลยนี่
ย้อนจังสี่แหละ
เงียบแมงบ่
จะซื้อตัวไหน
เช็ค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 ทดสอบ
ใครเนี่ยอยู่
ชื่อ
เงือดหลายยังวะ เกือบได้รถ
วันชื่อชี้
ก็ติดตามกันใส่อันเก่าก่อน
ปีหน้าฮะเนี่ย ล้ำแทนบอกกันใช้คนขาด
ขึ้นรถ
ชื่อ
เสร็จมาไล่ให้ดอก
เนาะ
ฮะเถามาเลย กุหลาบกุหลาบ
ละเลียวเบิ่งเมีย แล้วเขานั้น
มา
ว่ามันใส่สายเดียว
สายเดียวออกเนี่ย
เจ้าของคนเดียวนอนตาเดียวมองมองสายสินคออยู่คอ
โอ้ยตาเล่นตนเนาะ
ใจกระใจกระดอง อ้วนกะอ้วนกระดอง ย้อนเราบ่นอนมีแหง
รถจอดดี
มีแต่แนวสำแดงถือกินแหงกะเสลง ถือกินหยังกะเส ลง
มาเมื่อไรนี่
เอาไปพี่น้องไป
โอ้ยทาผ่อน พูดอ่ะพูดอ่ะ
ใกล้กันบางวันเป็นแกงผักขา กินโชยมาวันดาเป็นลมลงตัวบ้านของเขามีแต่พากันมวน บ้านเขาสวนกันไปแต่โรงพยาบาลหมอดังดังก็ยังรักษาบ่ไหว เซ็งพอตายเมื่อใดก็พ้นแต่ยา ว่าผีเขาก็เอาหมอทำเพิ่นมาเลี้ยงเหล่ายาเว้าผีนากับมีสี
เฮ้ยเฮ้ย
จนไปนี้ยังบ่ดีกันอยู่ฮอดลำกูเอาไปมาผู้ให้ละถือของใส่คอลงก็ว่ากันยังบ่เห็นผลยังบ่ถึงปัญญาอาจจะหยาบผัวน้อง ผิวเหลือบตั้งคองย้อนเขาเขามินตา เดี๋ยวเบิ่งแขนขามีแต่ผูกไฟ กินข้าวโหยเกลือบอกว่าเบื่อหลายสิเฮ็ดจังใดมีแต่แนวขลำกระเพราแอบอยู่ข้างทางทงไปให้งานไปยังคำหัวขมำลงดิน พี่มารีตีติด โอ้ยใจขาด <laughs> มันมีไอ้บันนี่ที่ร้องเพลงอ่ะ
โอ้ยลองมึงเสร็จแล้ว
มาถึงชุดเพชรเนาะ
เนาะ คอยป่วยแล้วคอยล่างานแล้ว
ประกาศใช้ยาป่วยนะปีหน้าก็คือล้ำแท้นี่ท้าวยศสีมนต์เนี่ย
คอยป่วยแล้ว
เทพธิดารัตนาพร
อุ้ยมาแล้วพุ่น
โอ้ยมาแล้วอุ๋งอิงมาแล้ว โอ้โหเมีย
ย่ายตัวนั้น
มาตะมู
เป็นตามีอะไรออนไลน์นะเพื่อนบอกพี่น้องฟังเสียงแล้ว
มีแต่พวกลีด
เมื่อยเสียง
พวกลีดหน่อยพวกลีดเอาแบบพัดลมบ่
โอ้ยเรามันลิขสิทธิ์แห้งคนค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแม่
เดี๋ยว
ลองยังพี่เผลอ
ได้อีกแล้วเนาะได้อีกทีนึงผมมีอะไรบ่มีแต่พวกลีดแล้วบ่
คิดพอแล้วนะ
มาต้องเลี้ยวตัว
เออมาโลดไทยมา
ลิขสิทธิ์บ่
อันเพลงยังรอเมียพี่เพ้อเจอันแม่บี้ว่าพอแล้วว่าซั่น
บ่ติดดอกพอแล้วลองบ่ถือขี้ ฮะ
อันนี้ก็
บ่เคยติดจากแกได้
บ่ติดบ่ติด บ่ติด
ทนรอที่บ้าน
นั่นบ่ติด
จะหาทาง
บ่ติด
แวไป ให้เห็นใจนนมีเมีย ผู้จองไว้สิลงบ้าน
ได้อยู่แล้ว
รอวันนั้นเดินลองเมียเพื่อเมียกันไหม คำเออ
ได้อยู่เด้อนี่ พวกลีดได้อยู่
ถึงว่าเป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่น นักคักดีนอ นมยานเออ เอาไปพี่น้องไป เห็นใจนนมีเมียเมียมันหาทุกวัน จะแบ่งปัน เวลาไปหาสาวไกลเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลาเพื่อภรรยา ไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวไม่เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อย ใจ ปวดแอว ยังก็
เป็นยังไง
เป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจังไดพี่ก็ยังมีเจ้าเคยป่าเคยปล่อยอดใจคอยคอยไว้แล้วพี่บางทางน้องยังเหงาไปแล้วเจ้าหูแค่สองคนกันมาจนบ่มีรอยดาวยอมเสียสาวไม่แค่ใคร ทั้งที่รู้อยู่เพียงใจว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแม่ ชื่นชมแล้วรักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกทั้งเมียทั้งลูกแล้วยังเป็นห่วงเธอ ยังเฮีย
ไปไหนแล้ว
ไปไหนเราบางเมื่อไปไหนเรา
เจ้าน้องเมียจะทำก็ถามใจพี่สักทีว่าจำ
ว่าห้ามใจพี่เศร้าคิดว่าเขาจำผิดแต่ก็ลืมบ่มีใด
วันใดถ้า มี พี่จะรีบไปพลานใด จะไปกอดท้องน้องให้ชื่นใจตำแหน่งอะไรก็เมียพี่เหมือนกัน ความสัมพันธ์สองเราอยากกลัว ใครว่าชั่วก็ช่างคำจำมารอพี่หน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ เป็นจังไดถือว่าเป็นพี่ไอเป็นจังไดถือว่าเป็นพี่ไอความหมายบางของคนโอ้ถ้าเริ่มหน่อยเห็นใจไอแน่นอนพี่ก็รอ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 พี่ก็รอท่านจอบไหลลงมาหา
ฟาดเจอจะได้ฟาดจะได้ก่อน
คิดถึงตาหวาน ตกแรงเศร้า เอาปากกดใจคิดถึงครับ ฮิฮิ
ฟาดฟาดรับเส้นแม่เพิ่นยังไงล่ะ
คนที่อยู่ภายรอบนอก ตอนนี้พระเอกนอนออกแล้วฮะ เฮียเฮีย ดวงใจเอ๋ยทำไมได้เลยคิดเหงาจัง เมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งวิชัยคืนนั้นภาพติดตาบอกว่าไม่ลืมมัน ไม่นานก็พลันลืมแขกแสนลา ตั้งใจดีคืนนี้ต้องลืมเขาจริง เรื่องผู้หญิงไม่มีแก่เขาหรอกนะ สักวันลืมเขา เลือดเข้าตาเมื่อได้หน้าคิดไปได้หน่อยเดียว มีนักเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสังคมคงคือลูกกิ่งเที่ยววิ่งวันห่างปากว่าบาปเป็นยังน้องมาหวยว่าบาดเจ็บพอเขากับประสงค์มาสะจอยทั้งเมื่อหน่อยเขาอี้คุณหักเติมปากมาลืมบ่ได้หัวใจเจ้ายาวอนวอนความเมตตาเธอจ้ารักมากที่จึงห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาลวงแต่มาขอคืนดีๆยิ้มหน่อยนะเธอจ้าก็ยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบผลัดตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต ถ้าคืนนี้เหมือนร่างไม่มีชีวา ลำพันมาอ่อยมาอ่อนมาวันขอตั้งแต่ไม่ปักแต่ใจถึงแต่เจ้าไม่เบาแม่นว่าสนย้ำฝ่ามนละตะวันแดงคิดอ่อนแห้งคือห่วงของตัวพี่เสียงปากไม่บอกกลัวเจ้าให้ได้ แต่ หัวใจ คิดถึง น้อง ขอบคุณรางวัลน้ำใจขอบคุณ
เฮ้ยเตรียมท้ายคลิป
โอ้
พอแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมโอ้ยเป็นยังไงแน่นอน